สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยหรือว่ารัฐบาลเวียดนาม 4 ฮานอยนะคะพี่น้องจ๋า งวดประจำวันเสาร์ที่ 11 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันเสาร์นะจ๊ะ เราก็มารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลาง ที่นำเสนอ เพื่อให้ความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันที่ 11 นะคะ เรามารับ ชมโทษทีนะคะเรามารับชม ผลสรุปของงวดวันที่ 10 ก็คือวันศุกร์ที่ 10 กันดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างเข้าบ้างหลุดบ้าง คลิปแรกที่ให้ไปเลขตารางนะคะเลขตารางก็มี 5885 เลขตารางเข้านะคะ 5885 61 ก็เข้านะคะ 61 เข้านะคะเลขตาราง 24 ไม่เข้าเนาะ47 47 เลขชุดกันเข้านะคะ47 เข้าจ้า 97 ไม่เข้า 91 ไม่เข้า 6116 เข้านะคะ 6116 เข้านะจ๊ะ 58 เลขตารางเข้า 16 เข้าเลขตาราง 56 เลขตารางก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ56 เลขตารางก็เข้า 5665 ตัวเด่นให้ด้วย เกือบแตก3เนาะ058ถ้าเป็น056นี่แตก3เลยเนาะพี่น้อง เลขทูบไม่เข้าเลยเลขทูบโอ้ยเนาะ อีพ่ออีแม่คอยเอ้ยไม่เข้าเลยช่วงนี้พี่ไข่อารมณ์ไม่ค่อยดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ส่วนเลขโค้งสุดท้ายก็มีเข้าเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายที่ให้เด่นไปแค่ สูตร2เม็ด ให้วิ่ง 1วิ่ง 1ได้อยู่เนาะพี่น้องวิ่ง1 19 16ได้นี่เนี่ย16เข้า1661เนาะใครกลับเอา สรุปว่าโค้งสุดท้ายเข้า1เข้า1ชุดก็ยังดีก็มีแบบ ที่คลิปสั้นให้วันนี้ก็มีเข้าเนาะพี่น้องเนาะมีเข้าอยู่นะ จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูคลิปของวันที่ 11 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะพี่น้องจ๋าว่าเลขตารางมีตัวไหนบ้าง เลขตารางก็จะให้ไปที่ 2 3 8 4 1 0 นะคะเลขตารางนะคะ ส่วนเลขเด่นให้ไปแค่ 3 กับ 8 นะคะพี่น้อง ฟัน ให้ 84 ฟันให้ 83 ส่วนเลขเน้น จะเน้นให้อยู่ 38 84 89 90 3 ตัวเอาไปแค่ 2 คู่ 408 วันนี้ทำสูตรใหม่เนาะ 3 4 5 นะคะ ติดเบิ้ลนะจ๊ะเบิ้ลให้ไปที่ 55 กับ 33 เอา 55 มาแต่ไหน เขียนผิด ติดเบิ้ลแค่ 33 นะคะพี่น้องจ๋าเบิ้ล 33 เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ที่ใครเข้ามาดูก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกๆวันนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ปังๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ